สวัสดีช่อง Family Cherly นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป วัดโพชัยนะคะนี่แต่ว่าเส้นทางที่เรามานี้ก็คือเราเข้ามาทาง กุดจับนะเราลัดมาทางเส้นข้างหลัง แต่เราจะไปตรงคลองดูสิคะคลอง ตอนนี้มากับ my husband นะคะ ปีเตอร์ นะคะแล้วก็ดูคลองค่ะน้ำไม่มีตอนนี้น้ำไม่มีเดือนพฤษภาคมตรงคลองน้ำแห้งขอด อ่าเดี๋ยวเราจะไป วัดโพชัยนะคะกับถนนเส้นนี้ ขี้หินแห่ ภาษาอีสานเรียกว่าขี้หินแห่แต่ถนนเส้นนี้ไปทางลัดนะคะและเราก็ไปด้วยมอเตอร์ไซค์ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนี่ ไปพร้อมกันค่ะ ตามเรามาบู
Okay, let's go.
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนี้แล้วค่ะนี่ อ่า ทางเส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นชนบทนะคะนี่ถนน เอ่อ ไม่ได้ลาดยางนะคะไม่มีคอนกรีตแต่ตรงนี้แต่ถ้าหน้าฝนมีคลองนะคะคลอง อ่า คลองเดี๋ยวเราจะไป
Very, very nice it is.
อ่า
Yeah.
ตอนนี้ เอ่อถนนของเราก็จะเป็นแพนเค้กนะคะนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ อุ๊ย อย่าเพิ่งไปดูหัว watermelon นะเรากลับมาดู <laughs> คนที่มีผมก่อน <laughs> นี่ถนนนี้
Yeah, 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 yeah.
อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะ turn camera นะคะสักครู่ค่ะสักครู่นี่ก็เป็นปาล์มนะคะเนี่ยเขาน่าจะปลูกปาล์มนะคะตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะและเราก็จะไป Adventure to วัดโพชัย Temple โพชัยนะคะก็ อันนี้เป็นคลองนะคะคลองส่งน้ำตอนนี้จะถามว่าคลองส่งน้ำนะคะนู้น โอ้แพนเค้กแบบโอ้ โห อ่าอุ้ย
Oi, oi, oi.
อ่าแพนเค้กนะคะอ่าไม่เป็นไรค่ะเรามีมอเตอร์ไซค์นะอ่า
Oh,
เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้างทางก็จะมี เอ่อต้นไม้ อ่า อยู่แบบชนบทสบายๆนะคะไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นทำไร่ทำนาไปนั้นรถไถนะคะกำลังจะเข้าไปสวนของเขาแล้ว อ่านี้เราก็ ดูสิคะคลองโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยน้ำไปไหนเนี่ย ไม่มีปลานะคะไม่มีปลาแต่เราก็จะเดินทางไปวัดโพชัยจังหวัดอุดรธานี นี้ก็คือวัดที่ หลวงพ่อเนี่ยคือ ดังนะดังดังนะคะสายเอ่อ หลวงพ่อคูณนะคะเนี่ย ถ้าใครรู้จักหลวงพ่อคูณก็ น่าจะรู้จักหลวงพ่อวัดบ้านโพชัยด้วยนะเนี่ยอ่าเราก็ไปเรื่อยๆอ่ะอ่าไปเรื่อยๆตามเส้นทางนี้ ไปเส้นทางอุ้ยเราเห็นนกนะเห็นนกเรามีนกโอ้มีต้นไม้สวยทุ่งนานะเนี่ย อ่า เราขับไปเรื่อยๆนะคะขับไปเรื่อยๆเราขับไปเรื่อยๆ
Big trees. Oh, สวย
ดูเส้นทางถนนสบายๆแล้วโอ้เราเห็นบ้านสำหรับพักทำไร่ทำนานะคะนี่ โอ้โห มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก The wonderful day today but not hot a little bit have sunshine but we have to go to the temple We like to go to temple make me very good luck นะคะ โอ้ ตรงนั้นนกก็ไปแล้วว่านกกระยางนะคะ โอ้โห ไปเส้นนี้แล้วมาทางด้านนี้บ้างนะคะนี่ อุ้ยอะไรเนี่ย นั่นแหละโอ้โห
โอ้สวย
เริ่มที่จะมีน้ำนิดหน่อยมีนก โอ้ เริ่มที่จะมีนี่คือดอกนกหางนกยูงนะคะ ถ้าใครรู้ นั่นนก โอ้ยกระเหว่าข้ามถนนโอ้โห คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนนะคะสิบสองล้าน นี่ก็คือดอกหางนกยูงนะคะนี่ แต่ว่าตอนนี้ แต่ถ้ามีน้ำนะคะ มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ ตอนนี้ไม่มีน้ำเราต้องเงียบๆก่อนแล้วเฮ้ยเราเห็นนกกระยางแล้ว เราไป go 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 เราจะหยุดรถนะคะรถรถรถ รถ ไปแล้วครับ นกไปแล้ว เขาบินอุเราอุตส่าห์จะถ่ายรูปแต่เขาไปแล้วครับ เขาได้ยินเรานะนกไปแล้วครับ โอ้โห bird
Oh.
listen us โอเค go we go
Oh, oh. Yeah, he go there.
ไป เรื่อยๆนะคะแต่
Maybe, maybe we can see him.
ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ เรามาทางลัดนะคะ
Oh, many fish.
อู้น่าสงสารน่าปลา น้ำแห้งใกล้ตายแล้ว
Oh.
เราต้องหาวิธีมาช่วย
Little bit water.
ปลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอลูกชายก่อน
Mm.
Mister ลิทเอ้า have dog this this dog why we อุ้ย dog คงจะไม่มีอาหาร นั้นไปแล้วค่ะนกตอนนี้เราดูนกด้วยแล้วก็เรากำลังศึกษาหมาตัวนี้ เอ๊ะ เฮ้ย วิ่งหนีเราแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วนะครับ อือหือ ใกล้จะได้ถึงคอนกรีตแล้วนะคะถนนคอนกรีต เราคิดว่าบริเวณนี้น่าจะมีน้ำมีปลา นิดหน่อยอาจจะมีปลานะคะนี่ไปะเราไปวัดกันต่อ เฮ้ย we see the one dog แล้วเราเห็นหมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
Oh.
ไป
Many street dog.
ไปต่อแล้วนะ ใกล้ที่จะถึงวัดแล้วนะ เฮ้ย ตอนนี้ เขามองเรา เฮ้ย มาจากไหนวะ โว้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 เฮ้ย
Oh, you.
งงค่ะ นาวคิดว่าแล้วงงมาก เฮ้ย ผมคือใคร ใครคือผม ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ถนนลาดยางแล้ว บริเวณด้านข้างก็จะมีบ้านนะนี่ แล้วก็ ถนนโอ้ถนนนี่สวยนะคะดี ถนนดีมากเลยอ่าบริเวณรอบๆนี้ก็จะมีบ้านที่เขาปลูกข้างๆกับเอ่อถนนเยอะ นี่นกกระยางนะคะ บริเวณนั้นสงสัยมากินปลานะไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว นี่บริเวณอาณาเขตของ Temple นะคะ Temple โพชัยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะตรงไปเพื่อที่จะเข้าวัดนะคะ อ่าบริเวณนี้ก็ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอ่าน้ำทำไร่ทำนาสบายๆแต่ตอนนี้แล้งนะคะหน้าแล้งโอ้นี่ค่ะ เราเริ่มเข้าเขต วัดโพชัยแล้วนะคะนี่มีต้นไม้สูงๆเอ๊ะ คล้ายๆกับคำชะโนดแอร์นี้น่าจะ
Oh,
โบราณมากน่าจะเก่าแก่มากนะคะเนี่ยต้นไม้นะคะต้นไม้นี่เราเข้าวัดแล้วนะคะ
big trees.
ใกล้เขตเข้าวัด We go inside the temple โพชัย
Uh,
นี่ค่ะ บริเวณรอบด้านนี้ โอ้โหแห้งขอดแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวเข้าวัดเลยนะคะ เลี้ยวเข้าวัดเดี๋ยวเบาๆเบาๆช้าๆ Open the door นะ นี่ก็คือวัดโพชัย เราเคยมาทำเอ่อช่วงวันสงกรานต์ปีใหม่ก็จะมีเพื่อนๆแถวละแวกนี้มากันนะคะเนี่ย อันนี้เบาๆเลยนะคะเบาๆโอ้โฮบริเวณนี้ต้นไม้เก่าแก่ร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะบริเวณรอบๆวัดโพชัยนะคะนี่อะฮะอืมต้นไม้มีแต่ต้น น่าจะโบราณโบราณน่าจะหลายร้อยปีได้นะคะเนี่ย วัดโพชัย อืม อันนี้ก็จะเป็นศาลานะคะศาลาวัดโพชัย น่าจะ น่าจะฉันเวลาเดียวนะคะ เพราะว่าบริเวณศาลา close already only one time eat อือฮึหลังจากนั้นก็จะจำวัดกันนะคะนี่
mm, people man.
อืม อืม นี่ค่ะบริเวณรอบรอบๆวัด อื้อฮือต้นไม้เยอะมากนะคะ เป็นป่านะคะ วัดป่าโพชัยนะคะ อืม นี่เลย โอ้โฮ เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนประเพณี เอ่อกระยาสารทนะคะ เรียบง่ายวิถีชีวิตของ เอ่อ พระบ้านป่านะคะ ต้นไม้นี่แบบ เรียงรายเลยนะคะเนี่ย อืม เยอะมาก มากๆเลยนะเนี่ย
Oh,
ตอนนี้เราก็เข้าไป
very nice.
สวยมากเลยนะคะเนี่ย เป็นอะไรที่แบบโห เงียบๆนะ quiet นะ quiet มีกุฏิแล้วก็มีสระน้ำนะคะเนี่ยสระน้ำเอาปลามาปล่อยได้นะคะเนี่ย ปลามาปล่อยได้ อ่า ตรงนี้ก็มี สระน้ำ อืมเชิญ ฮะ
Nice.
เด็ด โอเค ตอนนี้เราเข้ามาคือจะเป็นอะไรที่เงียบนะคะ เงียบสงบ อันนี้ก็จะเป็นสระ สระน้ำวัดโพชัยนะ มีป่า วัดป่านะคะเนี่ย ต้นไม้ก็จะมี โอ้ เยอะเลย ทั้งต้นตาล ต้น เอ่อ เอ่อ เก่าๆ โบราณนะคะเนี่ย ดูเนี่ย
Listen to the birds.
อ้อ เราได้ยินเสียงนกแล้ว
Squirrel.
เฮ้ย กระรอกค่ะ กระรอก
Hey, white squirrel.
กระรอก เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไปแล้ว กระรอกไปแล้วค่ะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เขากำลังนั่งเย็นๆอยู่ใต้ต้นไม้ นั่นคือเจ้า สุนัขนะคะเนี่ย นั่งเฝ้าเจ้าอาวาสอยู่แล้วเนี่ย อื้อหือ เดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรมากมายแบบเรียบง่าย มีต้นไม้แล้วก็ มีต้นไม้เยอะ อุ๊ย มีกระรอก มองไปดีๆนะคะเพื่อนๆ มองไปกระรอกขึ้นไปข้างบนแล้ว อ่า ซูมๆดู ซูมๆดูนะคะเนี่ย มีสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีปลานะคะ ใครอยากปล่อยปลาปล่อยน้ำได้นะคะ วัดบ้านโพชัย เดี๋ยวเราจะออกจากวัด แล้วเราก็จะไปดู area have fishing but not many water โอเค we go there ไป โอเคนะ
We also have fish, but cannot. Hello, dog. Hello, hello.
We go ไปไป แล้วครับ
He, he, he eating now.
โอ้ if เอ่อ same grandmama have a red red one ป๊อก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 
Oh, the red. Ah.
นี่นะคะ โอ้โห ต้นไม้ โอ้โห
Oh, I like this one.
very quiet นะคะ
Yeah.
ที่ทางออกแล้วนะคะ we go out
Very quiet.
from temple and give
Uh,
Good luck and good life, good everything.
the temperature also very nice here in all this forest. So this was the forest in Udon Thani before, and now everything is rice fields. Uh, this was the the the, the yeah, the black forest, the, the, the old forest before. Uh, everything is changed into rice fields and modern, yeah, modern way of living.
ตอนนี้เราก็ออกจากวัดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปคลอง คลองนี้ก็น้ำ แห้ง
Here also maybe now. Oh, maybe.
ตอนนี้สู่สู่หน้าแล้ง เมื่อกี้เราก็แวะทานอาหาร กะเพราไข่ดาว แล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบ เราจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยสามสิบบาท มีน้ำฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป ใครดูคลิปจบนะคะ ด้านหลัง อันนี้สวนยางพารานะคะนี่ อันนี้ระบบ เดี๋ยวไปที่ระบบนะ นี่
Oh, okay.
อืม อันด้านนี้เอ่อ rice field นะคะนี่ก็คือ เอ่อทุ่งนา แต่ยังไม่มีข้าวนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ใช่ฤดูกาลกำลังเริ่มสตาร์ทแล้วนะคะ เริ่มสตาร์ท เริ่มสตาร์ท ใครชอบอยู่แบบชนบทอยู่ที่แถวนี้ก็น่าจะมาอยู่นะคะแบบชอบแบบเงียบง่าย เงียบเงียบไม่ มีอะไรหวือหวาอยู่กับสวนกับไร่กับ ปูปลานะเนี่ยมีโซลาร์เซลล์นะคะ อย่าดูถูกนะคะ มีโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปอีกทางเส้นนี้ ลัดคลองไปโอ้ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะนี่ นี่เลยทุ่งนาสวยมากเลยนะคะนี่
Oh, สวย Oh, very nice.
มีนกด้วยมีนก stop ค่ะ อ่าอยากโชว์เพื่อนๆ I want to show all the friend YouTube looking right new นะตอนนี้มีการ ปลูกข้าวนะคะเนี่ยดูสิอยากจะวิ่งไปแบบ want to running on top the rice field นะเนี่ย อืม สวยมากเลย แล้วด้านนี้ก็กำลังจะทำสวนนะคะเนี่ย ทำสวน ทำสวนนะคะ อ่า เราจอดมอไซค์ก่อนนะคะ อ่า นี่เห็นไหมเพื่อนๆ สวยงามอะไรขนาดนี้อยากให้ดูชัดๆเลยดูสิ อ่า เห็นไหม บรรยากาศดีจริงๆเลย อยากจะมานั่งทำตัวแบบสบายๆ ง่ายๆ เรียบๆ ง่ายๆ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะพากันไปต่อนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ทางลัดนี้ไปบ้านของคุณน้านะคะ บ้านสวนนะคะเนี่ย อันนี้ตรงบริเวณบ้านวัดนี้เรามาบ่อย เราจะไปบ้านสวนอีก ค่ะ We go to the house ปุ่มปุ้ยอะ โอเค Let's go.
Yeah, burning it, huh?
Yeah, yeah, yeah. ตอนนี้ก็เผาเพื่อจะทำไร่ทำนาของเขานะ มีนกนะคะ Have bird นะ โอเค นี่ค่ะ
Hello. Hello, back again. So this is the rice field.
นี่
And another one, and they, they seed already a long time ago, and you see the rice is already very nice growing, although it was very hot, but it's all about the water, and this is the next step. Here is your rice coming from, from the rice fields.
ตอนนี้เราก็ไปต่อนะคะเนี่ยบริเวณทุ่งนาด้านนี้เออน่าจะมี
Hmm.
น่าจะมีปลานะคะเนี่ย น่าจะมีปลาบริเวณนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อนะคะเนี่ยอ๋อฮะเว้ยเว้ย
Hmm?
เออเราเจอบ้านเพื่อนแล้วนะคะเนี่ยบ้านเพื่อนของเราเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็น
Remember we, we fishing here before, long time ago.
คลอง And have banana อืม
Yeah.
Have truck.
Oh, maybe home, bye-bye.
ตอนนี้เราก็ไปต่อนะคะนี่มาบ้านเพื่อนทำสวนทำไร่ ไปต่อ โอเค เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ บ้านโพชัยนะคะ นี่มี area อ่า city small city area make right ที่จะบ้านโพชัย have shop นะคะนี่ have shop มี coffee shop
Coffee, Mooney coffee.
have don't worry every area have for sell food sell drink yeah yeah ก็ sell food sell drink and
What we got?
and yes now we go to the road and go right or left right อย่าพูดอังกฤษ English
Right.
English no no gasoline I want to show gasoline
Oh, gasoline.
นี่ก็มีเอ่อโครงการของ government นะคะนี่คือ have gasoline for free นะคะนี่ no no for free pay we put money here and we can uh, have gasoline yeah โอ เค
Still working.
ตอนนี้เราก็ไป
Old style, new style.
ตอนนี้ก็คือบ้านสร้างใหม่เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมนะอ่าคราวนี้เราก็จะมีถนนลาดยางนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ มีถนนลาดยาง มีร้านขายของอ่าเบาๆซอย อ่า ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่มีใครออกไปไหนนะคะเนี่ย ไม่มีใครไปไหนแล้ว อยู่แต่ในบ้านเพราะว่าเขากำลังลุ้นเลขรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่อยู่นะคะ อ่า ไปเรื่อยๆฮะเรา เพื่อนบ้านนะมีรถมีจอดคือ ไม่ไกลจากตัวเมืองประมาณ สิบสี่ กิโลนะคะ แล้วใกล้จะถึงบ้านของคุณน้าแล้วค่ะนี่นี่ใกล้เขตแล้วค่ะบ้านทรงโมเดิลนะคะนี่บ้านทรงโมเดิร์นมาคอนกรีตอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเนี่ยนี่ทุ่งนาข้างๆบ้านนะคะเนี่ยอันนี้ก็บ้าน อ่าผ่านแล้วนะคะนี่ ไปแล้วสงสัย sleeping นะคะนี่สงสัย sleeping ตอนนี้เออ
Hey, look, already coming.
มาแล้วค่ะนี่โอ้โหเร็วมากเลย
Hey. Oh.
อ่าเร็ว นี่ก็คือที่เขาหว่านนะคะเนี่ย ที่เขาหว่านนะคะเนี่ย เริ่มที่จะขึ้นแล้วเนี่ยเขียวๆมาแล้วนี่เห็นข้าวไหม น่าจะไม่เกิน one week โอเค
Hello. Remember last week we have the rice field and they throw the seeds and take care and prepare for rice field. Well, if you look very close, that uh, the first signs of the rice growing is, is, is already coming after one week. It's unbelievable. So quick. But then again, the temperature and keep it wet. Yeah. Then it might be fast. Temperature is still around forty, thirty-five, forty. And uh, yeah, I wonder when we can harvest this one. Okay, bye-bye.